เจ้ามือออนไลน์ ในยุคที่ใครๆ ก็อยากรวยทางลัด แบงค์ก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาเคยทำงานประจำ เงินเดือนพออยู่ได้ แต่รู้สึกว่าชีวิตมันช้าเกินไป อยากรวยเร็ว อยากมีรถหรู อยากมีชื่อเสียง วันหนึ่ง เพื่อนคนหนึ่งชวนแบงค์มาทำเว็บพนันออนไลน์ แค่เปิดเว็บ จ้างคนไลฟ์สด แจกเครดิตนิดหน่อย เงินก็ไหลเข้าทุกวัน แรกๆ แบงค์ยังลังเล แต่พอเห็นเพื่อนซื้อรถ ซื้อคอนโดจากเงินพนัน เขาก็เริ่มสนใจ แค่เปิดเว็บไม่ต้องลงมือโกงเองซะหน่อย คนเล่นเขาเต็มใจเสียเองต่างหาก ความคิดนั้นกลบเสียงเตือนในใจ ไม่นาน แบงก์ก็เปิดเว็บพนันของตัวเอง จ้างคนดูแลระบบ ว่าจ้างหน้าม้า คุมกลุ่มไลน์ ทำทุกอย่างแบบมืออาชีพ เงินเข้าวันละแสนสองแสน ร่ำรวยแบบไม่เคยสัมผัสมาก่อน มีบ้าน มีรถ มีแฟนใหม่ มีคนอิจฉา ทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์ แต่แล้วสิ่งที่แบงค์ไม่เคยคิดก็เริ่มเกิดขึ้น คืนหนึ่ง แบงค์ฝันว่ามีคนมากมายเดินเข้ามาหาเขา แต่ละคนหน้าเศร้า บางคนร้องไห้ บางคนตัวสั่น บางคนพูดว่า คืนเงินกูมา เพราะมึงลูกกูฆ่าตัวตาย ครอบครัวกูพังเพราะเว็บมึง แบงค์สะดุ้งตื่น ใจเต้นแรง เหงื่อเต็มตัว หลังจากคืนนั้น เรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น เว็บล่มแบบไม่มีสาเหตุ เงินในระบบหายไปเป็นล้าน แอดมินคนสนิทหายตัวไปพร้อมรหัส ถูกสรรพากรตรวจสอบบัญชีย้อนหลัง และที่เลวร้ายที่สุด พ่อของแบงค์หัวใจวายกะทันหัน ขณะกำลังทะเลาะกับญาติเรื่องหนี้สินของลูกชาย แบงค์หมดตัวภายในเวลาไม่ถึงปี คนรอบข้างตีตัวออกห่าง แฟนใหม่ทิ้ง ลูกหนี้ขู่เอาชีวิต และที่เจ็บที่สุดคือเมื่อแม่ของเขาเอ่ยประโยคว่า แม่เลี้ยงลูกมาให้เป็นคน ไม่ใช่เจ้ามือบ่อน หลังจากนั้น แบงค์หันหน้าเข้าหาวัด บวชเงียบๆไม่บอกใคร หวังชดใช้กรรมที่ตัวเองเคยก่อ ทุกค่ำคืนเขายังคงนั่งหลับตาอยู่หน้าพระประธาน เพราะทันทีที่ปิดตา เสียงของผู้คนที่เคยหมดตัวเพราะเว็บของเขายังคงดังก้องในหัว การรวยที่เกิดจากการพาคนอื่นลงเหว ถึงจะได้เงินเร็ว ก็หนีเวรกรรมไม่พ้น เพราะผลบาปที่มาจากความโลภ มันอาจไม่ได้ตามทันตอนที่เรารวย แต่จะตามทันตอนที่เราพัง